สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราจะมาสกัดเอาแก่นความรู้จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหนังสือ Trust in You นะคะของคุณนพพลนพรัตน์
ครับผม
ซึ่งเล่มนี้พูดเรื่องที่แบบสำคัญมากๆเลยคือ ภาวะผู้นำกับเอ่อการสร้างความไว้วางใจหรือ trust ที่เราเรียกกันนี่แหละค่ะ ถือเป็นรากฐานสำคัญเลยนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่เป็นผู้นำ
ใช่ครับ แล้วเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหนังสือเล่มนี้โดยตรงเลยนะครับ เป็นข้อความที่คัดมา ซึ่งก็สะท้อนประสบการณ์ของผู้เขียนเองด้วย ที่เป็นที่ปรึกษาองค์กรมานานเอ่อเราก็จะพยายามดึงเอาข้อคิดแก่นสำคัญออกมานะครับ ไม่ใช่แค่สรุปสรุปไป
ค่ะ เหมือนกับว่าเราหากันว่าอะไรที่มันน่าจะโดนใจหรือเอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ นะคะ
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่า มีหลุมพรางอะไรบ้างที่ผู้นำอาจจะเผลอตกลงไป หรือมองข้าม แล้วอะไรคือหัวใจจริง ๆ ของการสร้าง trust ให้มันยั่งยืน เพื่อให้ผู้ฟังเองก็ได้มุมมองที่ลึกซึ้งไปลองปรับใช้ดู เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่จุดแรกที่น่าสนใจมากในหนังสือคือคำว่า leadership syndrome
ครับคำนี้ผู้เขียนเขาบัญญัติขึ้นมาเองเลยนะ จากการที่เขาไปสังเกตพฤติกรรมซ้ำๆของผู้นำที่แบบทำให้คนรอบข้างไม่อยากทำงานด้วย หรือบางทีก็หมดศรัทธาไปเลย
อืม ฟังดูน่ากลัวนะคะ
ครับ มันมีหลายอาการเลย แต่ผมว่าเออเราอาจจะลองจัดเป็นกลุ่มๆดูก็ได้นะครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
น่าสนใจค่ะ ลองดูค่ะ มีกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มแรกเลย ผมคิดว่าเป็นเรื่องของเอ่อการใช้อำนาจและการควบคุมที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
อันนี้จะรวมอาการอย่างเช่น บ้าอำนาจ คือยึดแต่ความคิดตัวเอง ไม่ค่อยฟังใครเลย ในหนังสือมีตัวอย่างนะ ที่หัวหน้าบอกลูกน้องว่า ถ้าเก่งกว่าผม ก็คงมาเป็นหัวหน้าผมแล้วล่ะ อะไรแบบนี้
โอ้โห ฟังแล้วเหมือนปิดประตูใส่หน้าเลยนะคะ
เลยแบบกักข้อมูลไม่ค่อยส่งเสริมลูกน้องเก่งๆอะครับ เหมือนพยายามจะบอนไซเขาไว้ให้ไม่โต
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ เหมือนทำให้เขาโตไม่ได้
ครับ ซึ่งอันนี้มันทำลายอนาคตทั้งตัวพนักงานเอง แล้วก็องค์กรด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกขั้วหนึ่งเลย คือ micromanage
จู้จี้จุกจิก
ครับ รวบอำนาจจี้ทุกขั้นตอน อันนี้ก็ทำให้ลูกน้องรู้สึกเหมือนไม่ไว้ใจฉันเลยเหรอ แล้วงานมันก็ไปติดขัดเป็นคอขวดไปหมด
เหมือนจะสุดโต่งคนละทางเลยนะคะ แต่ผลเสียคือทำลาย trust เหมือนกัน แล้วกลุ่มอื่นล่ะคะ มีอีกไหม
มีครับ อีกกลุ่มที่เห็นได้ชัดเลยคือ ความไม่รับผิดชอบ แล้วก็ขาดความน่าเชื่อถือ
อันนี้ตรงๆเลยนะคะ
ตรงไปตรงมาเลยครับ เช่น ปัดความรับผิดชอบ พอมีปัญหาขึ้นมา ก็โทษนู่น โทษนี่ โทษฟ้าฝน โทษคนอื่นไปเรื่อย แต่ไม่เคยมองตัวเองเลย
อืม
เช่น talk only
อ๋อ อ๋อ เนโตอันนี้คลาสสิกเลยค่ะ เจอบ่อยเลย
ครับ สอนคนอื่นได้หมดเลยนะ แต่ตัวเองทำตรงกันข้าม
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะในกลุ่มนี้
ก็มีผิดคำสัญญาด้วยครับ คือรับปากไปเรื่อย แต่ถึงเวลาทำไม่ได้ อ้างนู่นอ้างนี่ตลอด คือแม้จะมีเหตุผลจริง ๆ นะครับ แต่ความรู้สึกของคนฟังน่ะมันเสียไปแล้วว่าคนนี้เชื่อถือไม่ค่อยได้
นะคะ ความรู้สึกมันสำคัญ
ครับ หรือพวกหลักลอย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวเอาอย่างนั้น เดี๋ยวเอาอย่างนี้ ทีมงานก็สับสนสิครับ จับทิศทางไม่ถูกเลย
กลุ่มนี้กระทบกับความน่าเชื่อถือเต็ม ๆ เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของ trust เลย
ถูกต้องครับ ใช่เลย แล้วก็กลุ่มสุดท้ายอาจจะออกแนวเป็นเรื่องทัศนคติพฤติกรรมส่วนตัวที่มันบั่นทอน
ค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น
เช่นลำเอียง แบบเห็นชัดเลยว่ามีเด็กนาย คนอื่นก็เสียกำลังใจสิครับ หรืออาการเฉื่อยชา หมดไฟ ไม่กระตือรือร้น รอเกษียณอย่างเดียว อันนี้กระทบทีมมากนะ โดยเฉพาะทีมที่มีคนรุ่นใหม่เยอะๆ เขาต้องการพลังงาน
จริงค่ะ บรรยากาศมันจะเหนื่อยๆไปหมดเลย
ครับ แล้วที่ร้ายแรงที่สุดก็คือ ทุจริต แม้จะเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันสะท้อนถึงการขาดจริยธรรมพื้นฐานเลย
ฟังดูแล้วอาการพวกนี้การที่รู้ตัวว่าเป็นเนี่ย คงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ แต่ปัญหาก็คือหลายคนอาจจะไม่รู้ตัวจริง
ใช่ครับ อันนี้น่ากลัว
ๆ ซึ่งถ้าแก้อาการพวกนี้ไม่ได้ การจะไปสร้าง trust มันก็เหมือนสร้างบ้านบนทรายเลยนะคะ ไม่มั่นคงอะ่ะ
ใช่เลยครับ มันต้องเคลียร์พื้นฐานตรงนี้ให้ดีก่อน
ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วอะไรคือหัวใจจริง ๆ ของการสร้าง trust ล่ะคะ ในหนังสือเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
หนังสืออธิบายผ่านองค์ประกอบ ห้า อย่างครับ แล้วก็ใช้อุปมาที่ผมว่าเออมันเห็นภาพดีนะ คือเรื่องลูกขอเดินไปโรงเรียนเอง
อ๋อ เรื่องลูกเหรอคะ น่าสนใจค่ะ เล่าหน่อยค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติลูกเราสักห้าขวบ มาขอเราว่าอยากเดินไปโรงเรียนเองคนเดียว โรงเรียนก็อยู่ไม่ไกลบ้านมากหรอก แต่เราจะยอมไหม
อืม ก็ต้องคิดหนักเลยนะคะ ห้าขวบเอง
ครับ การตัดสินใจของเราเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ ห้า อย่างนี้ครับ อย่างแรกคือความสามารถ competence
ค่ะ ความสามารถ
คือลูกเราทำได้จริงหรือเปล่า จำทางได้ไหม รู้จักหลบรถไหม แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นหรือเปล่า ปฏิเสธคนแปลกหน้าได้ไหม ถ้าเราดูแล้วว่า เออ เขามีความสามารถพอ เราก็อุ่นใจไปเปลาะหนึ่ง
ต้องดูว่าทำได้จริงไหมก่อนเลยอันดับแรก
ใช่ครับ อย่างที่สองคือความตั้งใจจริง intention
ค่ะ ความตั้งใจ
ครับ คือเขามุ่งมั่นอยากจะไปเองจริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่อยากลองเล่น ๆ ถ้าไปเจอร้านของเล่นระหว่างทางล่ะ จะแวะไหม จะวอกแวกไหม มีใจสู้พอที่จะไปให้ถึงโรงเรียนหรือเปล่า อันนี้คือดูที่ใจเขาเลย
ไม่ใช่แค่ทำได้ แต่ต้องอยากทำจริง ๆ และมุ่งมั่นด้วยนะคะ
ถูกครับ อย่างที่ สาม คือการรักษาสัญญา
รักษาสัญญา
ถ้าเราตกลงกติกาอะไรกันไว้ เช่น ต้องออกกี่โมง ถึงกี่โมง ต้องโทรกลับไหม ลูกพยายามทำตามที่พูดหรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ล่ะ เขารู้สึกเสียใจไหม พยายามแก้ไขไหม อันนี้คือดูว่าเขาให้ความสำคัญกับข้อตกลงแค่ไหน
อ๋อ ความพยายามที่จะทำตามที่พูดนี่เอง
ครับผม สี่ คือ ความรับผิดชอบ accountability
ค่ะ
ถ้าเกิดพลาดขึ้นมา เช่น กลับบ้านช้า เพราะมัวแต่ไปเล่นกับหมาข้างทาง เขายอมรับผิดไหม หรือโทษหมาโทษเพื่อนไปเรื่อยๆ การกล้ายืดอกรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย เป็นสัญญาณสำคัญเลยนะครับ
การไม่โทษคนอื่น ไม่ปัดไปเรื่อยๆ นี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และข้อสุดท้ายข้อ ห้า คือ ความมีวินัย discipline
วินัย
คือการทำทั้ง สี่ ข้อที่ว่ามาเนี่ย อย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัยไปเลย รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำโดยที่เราไม่ต้องคอยบอกคอยเตือนตลอดเวลาทำให้เราพอจะคาดเดาพฤติกรรมเขาได้ และมั่นใจว่าเขาจะไม่นอกลู่นอกทางง่าย
โอ้โห ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยนะคะ แต่ต้องมีครบทั้ง ห้า ด้านนี้เลย ขาดข้อไหนไป trust ก็อาจจะไม่สมบูรณ์หรืออาจจะพังลงมาง่าย ๆ เลย
ๆ ถูกต้องครับ ในหนังสือบอกว่าถ้ามีครบทั้ง ห้า อย่างนี้ ความไว้วางใจมันจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นระดับศรัทธาได้เลย คือเชื่อมั่นแบบสนิทใจจริง ๆ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดละครับ
กันไหมคะ หรือมันเกี่ยวกันยังไง
มันเกี่ยวกันแบบแยกกันไม่ออกเลยครับ หนังสือเปรียบเทียบว่า trust เนี่ยเหมือนการที่เราเอาหัวใจไปวางไว้ที่คนนั้น
ค่ะ
ซึ่งเราคงไม่กล้าเอาหัวใจเราไปวางไว้กับคนที่เราคิดว่าไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ
จริงค่ะ
ดังนั้นความน่าเชื่อถือหรือ reliability เนี่ยมันจึงเป็นเหมือนประตูบานแรกเลยครับ ที่จะนำไปสู่ความไว้วางใจได้
อ๋อ เป็นประตูบานแรกแล้วอะไรล่ะคะ ที่ทำให้คนคนหนึ่งดูน่าเชื่อถือ
หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือความโปร่งใส
transparency
ครับ คือสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันต้องตรวจสอบได้ มีที่มาที่ไป อธิบายได้ ไม่ใช่พูดลอยๆ หรือแบบดูดีแต่ข้างในกลวงๆ เหมือนพวกแชร์ลูกโซ่นะครับ ที่ชอบสัญญาผลตอบแทนสวยหรู แต่พอไปดูจริง ๆ ไม่มีอะไรมายืนยันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ความน่าเชื่อถือมันต้องจับต้องได้ มีเหตุมีผลรองรับครับ
การสื่อสารที่มันชัดเจน โปร่งใสตรวจสอบได้นี่เอง ที่เป็นพื้นฐานสำคัญแล้ว ถ้าเกิดเป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะ แต่พูดไม่เก่งสื่อสารไม่ค่อยเป็นล่ะคะ แบบนี้จะสร้างความน่าเชื่อถือหรือความไว้วางใจได้ไหมคะ
อืม หนังสือจะเน้นนะครับว่า walk the talk สำคัญกว่าพูดเก่ง
ค่ะ การกระทำสำคัญกว่า
ใช่ครับ การกระทำมันเสียงดังกว่าคำพูดเสมอ แต่แต่ว่าการไม่สื่อสารเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
อ้อเหรอคะ
ครับ คือคนเก่งที่ทำอย่างเดียว ไม่บอกใครเลยว่าทำอะไร ทำไปทำไมเพื่ออะไร บางทีอาจจะถูกมองว่า เอ๊ะปิดบังอะไรหรือเปล่า ไม่ให้เกียรติคนอื่นเหรอ หรือดูไม่โปร่งใส ซึ่งสุดท้ายมันก็กลับไปทำลาย trust ได้เหมือนกัน
กลายเป็นว่าต้องหาจุดสมดุลให้เจอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือแม้จะพูดไม่เก่ง แต่ต้องพยายามสื่อสาร
พยายาม
ครับ ต้องแสดงความตั้งใจที่จะอธิบาย อาจจะเรียบเรียงง่าย ๆ ใช้ตัวอย่างถามตอบกัน เพื่อให้แน่ใจว่าเออเข้าใจตรงกันนะ มันคือการแสดงความใส่ใจ แคร์ที่อยากจะให้คนอื่นรับรู้และเข้าใจ ซึ่งไอการแสดงความพยายามนี่แหละครับ ที่มันสร้างความรู้สึกดีๆ ได้
ค่ะ เข้าใจเลย
อ๋อแล้วก็อย่าลืมพลังของคำว่าขอโทษอย่างจริงใจด้วยนะครับ เวลาที่มันเกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นมาคำนี้ช่วยเยียวยาความสัมพันธ์ได้ดีมากๆเลย
จริงค่ะ การขอโทษเป็นแสดงว่าเราแคร์ความรู้สึกเขานะคะ สรุปก็คือการแสดงความพยายามและความใส่ใจนี่เอง ที่เป็นกุญแจสำคัญแม้จะพูดไม่เก่งก็ตาม
ครับผม
ทีนี้ถ้าเรามองในมุมกลับกันบ้าง อะไรคือตัวบ่อนทำลาย trust ที่สุดเลยคะ ที่เราอาจจะเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัว หรือเป็นเหมือนกับดักที่ผู้นำสมัยนี้ยังชอบตกลงไปกันอยู่
โอ้โห ในหนังสือพูดไว้หลายอย่างเลยครับ ทั้งพฤติกรรมตรงๆเลย หรือกับดักทางความคิดก็มี ถ้าให้สรุปเป็นประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจนะครับเอ่ออันแรกเลยคือ ความไม่คงเส้นคงวา
ไม่คงเส้นคงวา
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดแล้วไม่ทำ ชอบขายฝันแต่ไม่เคยลงมือทำจริง หรือไม่สนับสนุน หรือที่แย่คือทำตัวสวนทางกับสิ่งที่ตัวเองเคยสอน อันนี้คือทำลายความน่าเชื่อถืออย่างรุนแรงเลยครับ
อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ พูดอย่างทำอย่าง ใครเขาจะไปเชื่อถือได้นะคะ
ครับ อีกประเด็นที่สำคัญคือ การสื่อสารที่ทำร้าย
ทำร้าย
ครับ ไม่ใช่แค่การโกหกนะ แต่มันรวมไปถึงการชอบกักข้อมูลด้วย ไม่บอกทั้งหมด ไม่คุยกับคนที่เขาควรจะต้องรู้เรื่อง หรือการพูดทำร้ายตัวตนผู้อื่น ใช้คำพูดที่มันเสียดสี ดูถูก กระแนะกระแหน
อืม
ในหนังสือมียกตัวอย่างด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง เก่งมากเลยนะ แต่พูดจาทำร้ายจิตใจคนมาก จนผู้ช่วยลาออกไป หก คนในรอบปีเดียว
โอ้โห เยอะมาก
ครับ แล้วคนที่ชอบอ้างว่า ไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่รู้ตัวเนี่ย หนังสือบอกว่าจริง ๆ แล้วมักเป็นเพราะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นมากพอต่างหาก
อ๋อ เป็นที่มุมมอง การให้ความสำคัญกับความรู้สึกคนอื่นนี่เอง ที่เป็นตัวกำหนดว่าคำพูดเราจะสร้างสรรค์หรือทำลายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกกับดักที่สำคัญมาก ๆ คือการบริหารจัดการที่ผิดพลาด
ค่ะ
ซึ่งมันมีสองขั้วเลยที่อันตรายทั้งคู่ ขั้วแรกคือรวบอำนาจหรือ micromanage ที่เราคุยกันไปแล้ว อันนี้ทำให้คนรู้สึกไม่ได้รับความไว้วางใจ
ค่ะ
กับอีกขั้วคือ
อีกขั้วคือ ปล่อยปละละเลย โดยคิดว่าเป็นอิสระ คือดูเหมือนให้อิสระนะ แต่จริงๆ คือไม่ใส่ใจ ไม่ดูแล ไม่ติดตาม ปัญหามันก็เลยถูกซุกไว้ใต้พรมเต็มไปหมด
เหมือนต้องหาจุดสมดุลของการ empowerment ที่มันเหมาะสมจริง ๆ สินะคะ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย
ใช่เลยครับ รวมถึงกับดักอื่น ๆ อีก เช่น เน้นเป้าหมายจนลืมความรู้สึกคน กดดันอย่างเดียวเลยจนทีมเครียดหมดกำลังใจไปหมด หรือผู้ที่ชอบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ไม่ยอมสร้างระบบ
ทำไมล่ะคะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งก็น่าจะดีไม่ใช่หรอ
ดีในระยะสั้นครับ แต่ที่ไม่สร้างระบบไม่สอนงานให้คนอื่นทำเป็น เพราะลึกๆ อาจจะอยากเป็นฮีโร่ไงครับ อยากให้คนรู้สึกว่าขาดตัวเองไม่ได้ เลยไม่ป้องกันปัญหาไม่สร้างคนอื่นขึ้นมาแทน เหล่านี้ล้วนแต่บั่นทอน trust ในระยะยาวทั้งนั้นเลยครับ อืม ฟังดูแล้วเป็นกับดักที่หลายองค์กรน่าจะคุ้นๆนะคะ ซึ่งมันคงค่อยๆ กัดกร่อนความไว้วางใจไปทีละนิดๆ คำถามคือ ถ้ามันเสียไปแล้วล่ะคะ trust เนี่ย มันเรียกกลับคืนมาได้ไหมคะ
หนังสือบอกว่าได้ แต่ยากมากครับ
ยากมาก
ยากจริง ๆ ครับ คือต้องใช้ความพยายาม ความต่อเนื่อง ความโปร่งใสมากกว่าตอนสร้างครั้งแรกหลายเท่าเลย เขาเปรียบเหมือนแก้วที่มันร้าวไปแล้วนะครับ จะประสานให้กลับมาเนียนเหมือนเดิม มันยากมากๆจริงๆ
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดคือรักษาไว้ให้ดีตั้งแต่แรกครับ อย่าให้เสียไป
เข้าใจเลยค่ะว่าต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุด แล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรจะโฟกัสคะ ถ้าอยากจะสร้างหรืออยากจะรักษา trust เอาไว้
สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การไปเรียกร้องให้คนอื่นมา trust เรานะครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่คือการทำตัวเองให้น่าไว้วางใจต่างหาก
อ๋อ เริ่มที่ตัวเอง
ใช่ครับ เริ่มจากพื้นฐานง่าย ๆ เลย แต่ทรงพลังมากคือ การฟังอย่างลึกซึ้ง active listening และความเข้าอกเข้าใจ empathy การเปิดใจรับฟังจริง ๆ พยายามทำความเข้าใจมุมมองของคนอื่นจริง ๆ เนี่ย คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยครับ
เริ่มต้นจากการฟังและการเข้าใจนี่เอง แล้วสำหรับคนที่เป็นคนกลางล่ะคะ หรือพวก middle management ที่อยู่ระหว่างผู้บริหารกับทีมงาน บทบาทในการสร้าง trust ของเขาควรจะเป็นยังไงคะ
อืม ตำแหน่งคนกลางนี่สำคัญมากเลยนะครับ เขาไม่ใช่แค่บุรุษไปรษณีย์ที่รับสารมาแล้วส่งต่อไปเฉยๆนะ
ค่ะ
แต่เขาต้องเข้าใจนโยบายจากข้างบนอย่างแท้จริงก่อน แล้วใส่ passion ใส่ความคิดบวกเข้าไป สื่อสารต่อไปอย่างทีมงาน เพื่อสร้างกำลังใจ สร้างความร่วมมือ
แล้วถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายล่ะคะ
ถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ย ควรกลับไปคุยกับข้างบนครับ หาทางออกร่วมกัน ไม่ใช่มาบน หรือมาพูดบั่นทอนให้ทีมฟัง ถ้าสุดท้ายต้องทำจริง ๆ ก็ต้องสนับสนุนเต็มที่ทำให้ดีที่สุด หรือถ้ามันขัดกับคุณค่าหลักของตัวเองจริง ๆ ก็อาจจะต้องตัดสินใจเลือกทางอื่น แต่ตราบใดที่ยังอยู่ในบทบาทนี้ ต้องเป็นสะพานเชื่อมที่ดีให้ได้ครับ
เป็นบทบาทที่ท้าทาย แต่ก็สำคัญมากจริง ๆ ค่ะในการรักษา trust ทางองค์กรเลยนะคะ มาถึงช่วงท้าย ๆ แล้วค่ะ หนังสือได้มีการเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ เพื่อนำเสนอหลักการสำคัญ ห้า ประการของผู้นำหรือ Principle ไฟว์ ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับ Principle ไฟว์เนี่ยเป็นเหมือนกรอบความคิดที่สรุปคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่จะสร้าง trust และความสำเร็จที่ยั่งยืนได้นะครับ มันประกอบด้วย ethics accountability mindfulness consistency แล้วก็ leading change ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไป
ขยายความหน่อยได้ไหมคะ โดยเฉพาะ สอง หลักการแรกที่เห็นว่าหนังสือลงรายละเอียดไว้
ได้ครับ Principle หนึ่ง ethics หรือการมีจริยธรรม
ค่ะ จริยธรรม
อันนี้คือการยึดมั่นและปฏิบัติตามค่านิยมที่ดีงามที่เป็นพื้นฐานของสังคมเลยครับ เช่น ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม การเสียสละ การให้เกียรติผู้อื่น ผู้นำที่มีจริยธรรมเป็นพื้นฐานเนี่ย จะได้รับสิ่งที่เรียกว่า recognition หรือการยอมรับจากสังคมและคนรอบข้าง เพราะคนจะรู้สึกว่า เออ คนนี้เป็นพวกเดียวกันนะ ไว้ใจได้ในระดับพื้นฐานเลย
เหมือนเป็นใบเบิกทางแรกเลยนะคะ จริยธรรมนี่
ใช่ครับ ต่อมา principle สอง accountability หรือการมีความรับผิดชอบ
ค่ะ รับผิดชอบ
อันนี้คือการยอมรับผลของการกระทำตามบทบาทหน้าที่ของตัวเอง กล้ารับผิดเมื่อพลาด ให้เครดิตทีมเมื่อสำเร็จ ไม่ปัดความผิดให้คนอื่น ซึ่งสิ่งนี้จะสร้าง respect หรือความเคารพอย่างแท้จริงขึ้นมาครับ เพราะคนจะเห็นว่าผู้นำคนนี้พึ่งพาได้จริง ๆ และรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ ไม่ใช่แค่ลมปาก
การยอมรับและความเคารพนี่เองที่เป็นผลจาก สอง หลักการแรก แล้วหลักการที่เหลือล่ะคะ พอจะสรุปสั้น ๆ ได้ไหม
ได้ครับ mindfulness หรือการมีสติ การรู้เท่าทันอารมณ์และความคิดตัวเองเนี่ย จะนำไปสู่ trustworthiness หรือความน่าไว้วางใจ อย่างที่เราคุยกันไปเยอะเลยว่า การควบคุมอารมณ์ได้เป็นพื้นฐานสำคัญ
ค่ะ
ต่อมาคือ consistency หรือความสม่ำเสมอต่อเนื่อง ในการทำสิ่งที่ดี รักษาคำพูด มีมาตรฐานที่ชัดเจน อันนี้จะนำไปสู่ inspiration หรือการเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอยากทำตาม อยากเป็นเหมือนเรา
อืม
และสุดท้ายครับ leading change หรือการนำการเปลี่ยนแปลงที่ทำได้สำเร็จจริง ๆ สร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ อันนี้จะทำให้ผู้นำกลายเป็น legend หรือตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไปครับ
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะว่า มันเป็นการเดินทางที่ต้องสร้างสมกันไปตั้งแต่พื้นฐานเรื่องจริยธรรม ความรับผิดชอบ การมีสติ ความสม่ำเสมอ จนไปถึงการนำการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องความไว้วางใจทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเชื่อมโยงกันเป็นระบบเลยครับผม
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือ Trust in You กันมาพอสมควรเลยนะคะ ได้เห็นทั้งหลุมพรางที่ต้องระวัง องค์ประกอบสำคัญในการสร้าง trust แล้วก็หลักการที่ช่วยนำทาง สรุปแล้วเรื่องความไว้วางใจนี่ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ แต่ก็ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
จริงครับ มันเป็นเหมือนสกุลเงินที่สำคัญที่สุดเลยนะ ในทุกความสัมพันธ์ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นผู้นำ การสร้างมันก็ยาก การรักษาก็ต้องใส่ใจมากๆ แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมาทั้งเรื่องความร่วมมือกำลังใจ หรือผลลัพธ์ที่ดีขึ้น มันคุ้มค่าเสมอครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายจากทางผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ
ครับผม ก็อยากจะชวนผู้ฟังลองคิดตามดูเล่น ๆ นะครับว่าจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เลย ตั้งแต่เรื่อง leadership syndrome องค์ประกอบ ห้า อย่างของ trust กับดักต่างๆ นานา จนมาถึง principle ห้า เนี่ย มีส่วนไหนไหมครับที่มันสะท้อนประสบการณ์หรือมุมมองของผู้ฟังเป็นพิเศษบ้าง
อืม
หรือถ้าให้ลองคิดถึงก้าวเล็ก ๆ แค่ก้าวเดียวที่ผู้ฟังรู้สึกว่า เออ ฉันเริ่มทำได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน กับทีม กับครอบครัว หรือแม้กระทั่งกับตัวเองก็ได้ เพื่อจะเสริมสร้างหรืออาจจะเริ่มฟื้นฟู ความไว้วางใจในบริบทของตัวเองเนี่ย ก้าวเล็กๆก้าวแรกนั้น มันคืออะไร
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปทบทวนแล้วก็ลงมือทำจริง ๆ เลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่เริ่มจากข้างในตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มักจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็มุมมองดีๆ ในวันนี้ค่ะ
ยินดีเสมอครับ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ ที่ร่วมเดินทางเจาะลึกเนื้อหากับเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ